ดูเข้าบ้านแล้วมันป่วนเนี่ย โอ้ ยังไงล่ะเนี่ย ดูทำ เนี่ย กินอิ่มแล้วไปต้นไม้เหอะ ซนน่ะ ไปอยู่บ้านหนูบนต้นไม้เหอะ อะไรล่ะเนี่ย เล่นกับแม่อีกแล้ว ไปเล่นกับเพื่อนไป เพื่อนหนูอยู่ไหน เพื่อนหนูอยู่นอกบ้านนะไป เนี่ย เนี่ย ยังไงเนี่ยลูกนี่ ทูไทม์ ทำไม กัดอะไรแม่ล่ะ เนี่ย <laughs> ไอ้ลูกคนนี้นี่ ยังไง ไปต้นไม้เหอะ ไปเล่นต้นไม้ ไป เนี่ย ก็กินอิ่มแล้วทำไมไม่ไปล่ะเนี่ย ดูทำ ดูทำดิ ขี้เล่นก็ที่หนึ่งเลย ทำไมเพื่อนหนูไม่มีไงวันเนี้ย เข้าบ้านเล่นกับแม่นานจัง นะ ปกติเราออกไปแล้วนี่ กินอิ่มก็ออกแล้วเนี่ย ยังไง อ๋อ ทำความสะอาด <laughs> นี่แม่ล้างมือมาใหม่ๆ ไม่เปื้อนหรอก <laughs> ไอ้คนนี้นี่